กลับมาเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังครับ ลงนามสันติภาพญาติดีกับเขมรเป็นไปได้หรือ ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ แม้ว่าไทยและกัมพูชาจะได้ลงนามในสิ่งที่เรียกว่าเป็นเจตนารมณ์ต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ เพื่อหวังว่าจะปูทางไปสู่การลงนามสันติภาพระหว่างกันต่อไปในอนาคตก็ตาม แต่อย่างไรก็ดียังมีการคาดหมายกันว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันจะยังเกิดได้ยาก ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการลงนามที่ผ่านมาณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย มีสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง ผู้นำไทยและกัมพูชาแสดงเจตนารมณ์ต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างสองประเทศ ย้ำมุ่งมั่นที่จะละเว้นการคุกคามและใช้กำลัง แก้ไขข้อพิพาทโดยสันติ เคารพต่อเขตแดนและกฎหมายระหว่างประเทศ สอง สองประเทศยืนยันความมุ่งมั่นในการยึดมั่นและดำเนินการตามข้อตกลงที่ได้บรรลุร่วมกันในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป สาม สองประเทศได้ลงนามในเอกสารขอบเขตการจัดตั้งกลไกผู้สังเกตการณ์หรือ เอ โอ ที เพื่อให้แน่ใจว่าข้อตกลงหยุดยิงจะได้รับการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ โดยขอให้รัฐสมาชิกให้การสนับสนุนเพื่อให้ เอ โอ ที ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจ สี่ ให้คำมั่นที่จะลดความตึงเครียดฟื้นฟูความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาเพื่อให้มั่นใจว่าข้อตกลงหยุดยิงจะได้รับการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ได้มีการตกลงขั้นตอนดังต่อไปนี้ ทั้งสองฝ่ายจะลดความตึงเครียดทางทหารโดยจะถอนอาวุธหนักและยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนภายใต้การสังเกตการณ์ของ เอ โอ ที พร้อมมอบหมายคณะทำงานร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการอย่างเป็นขั้นตอน ละเว้นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือวาทกรรมที่ยั่วยุความขัดแย้งเห็นพ้องที่จะดำเนินมาตรการสร้างความเชื่อมั่นทันทีและเต็มรูปแบบประสานงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมในพื้นที่ชายแดนตามที่ได้ตกลงในที่ประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างสองประเทศยืนยันความมุ่งมั่นในการแก้ไขข้อพิพาทชายแดนและจัดทำหลักเขตแดนโดยสันติวิธีและกฎหมายระหว่างประเทศละเว้นการคุกคามหรือใช้กำลังและการกระทำที่เป็นการยั่วยุโดยใช้กลไกทวิภาคีสำหรับการทำงานร่วมกัน ทั้งนี้โฆษกย้ำต้องมีการดำเนินการตามข้อ หนึ่งถึงสี่ แล้วเท่านั้นทั้งสองประเทศจึงจะพิจารณายุติสถานะความเป็นปรปักษ์อย่างเป็นทางการและจึงจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการปล่อยเชลยศึกชาวกัมพูชาจากนั้นจึงจะพร้อมเพิ่มพูนร่วมมือด้านต่างๆต่อไปเพื่อให้สองประเทศมองไปข้างหน้าและเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนบ้าน นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุถึงกรณีที่ความห่วงกังวลว่าการเจรจาของพวกตนจะทำให้ไทยเสียเปรียบหรือไม่เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าในปฏิญญาสี่ข้อที่จะลงนามกับทางรัฐบาลกัมพูชาไม่มีข้อไหนที่จะทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบแม้แต่ข้อเดียวปฏิญญานี้ไม่ใช่สนธิสัญญาดังนั้นจึงไม่ต้องขอการรับรองจากรัฐสภาโดยได้รับการรับรองจากคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีหัวข้อหลักสี่ข้อใหญ่ที่ทางรัฐบาลกัมพูชาจะต้องดำเนินการคือ หนึ่ง ถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน สอง เก็บกู้วัตถุระเบิด สาม การร่วมมือการปราบปรามอาชญากรรมสแกมเมอร์หรืออาชญากรรมทางเทคโนโลยีและ สี่ การหาแนวทางในการบริหารพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซึ่งทั้งสี่ข้อจะต้องเริ่มจากกัมพูชาก่อนเมื่อเขาเริ่มแล้วเราถึงจะมาประเมินดำเนินการต่อไปในเรื่องของการทำให้เกิดสันติภาพในความสัมพันธ์ของประเทศทั้งสองประเทศยังไม่มีที่ว่าเราจะเปิดด่านหรือดำเนินการใดๆที่บอกว่ายอมเสียดินแดนเดี๋ยวจะเสียดินแดนเดี๋ยวจะสร้างรั้วเดี๋ยวจะใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนตอนนี้ประเทศไทยไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขตรงนี้เลยปฏิญญานี้ก็คือสิ่งที่จะนำไปสู่การปฏิบัติของทั้งสองประเทศที่จะทำให้เกิดสันติภาพเกิดความสงบในพื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศและความสัมพันธ์ของสองประเทศเราไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใครเลยแม้แต่คนเดียวเรารักสงบอยู่แล้วในเพลงชาติก็บอกว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดสิ่งนี้ประเทศไทยปฏิบัติมาตลอดตั้งแต่เรามีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับประเทศกัมพูชาเรายังยึดมั่นอยู่ในกรอบนี้แน่นอนว่านั่นคือคำเน้นย้ำของนายกรัฐมนตรีของเราว่าจะไม่ยอมเสียเปรียบและเสียดินแดนอย่างแน่นอนอย่างไรก็ดีก็ยังมีความเป็นห่วงว่าทางฝ่ายกัมพูชาจะยอมทำตามที่พูดหรือสัญญาเอาไว้หรือไม่และฝ่ายไทยโดยเฉพาะคนไทยไม่น้อยที่ไม่เคยไว้ใจกัมพูชาเพราะที่ผ่านมาพูดอย่างทำอย่างมาตลอดขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากท่าทีและความเคลื่อนไหวของฝ่ายผู้นำกัมพูชาคือนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีที่ดูเหมือนกับว่าใช้โอกาสนี้ในเวทีระหว่างประเทศสร้างภาพในการมุ่งมั่นรักษาสันติภาพอีกทั้งหากสังเกตให้ดีจะเห็นว่าเขาใช้โอกาสนี้พยายามใกล้ชิดกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกับว่าใช้ช่วงนาทีทองขอความช่วยเหลือและใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดอย่างไรก็ดีเมื่อพิจารณาท่าทีโดยรวมถือว่ากัมพูชาได้อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเชื่อว่าเป็นเพราะพวกเขากำลังจนมุมและลำบากมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะภาพลบในสายตานานาชาติที่กลายเป็นศูนย์กลางความหลอกลวงทุกรูปแบบซึ่งภาพลักษณ์ในทางลบนี้ที่ทำให้พวกเขาจนมุมและต้องลดท่าทีลงมาดังกล่าวแต่นาทีนี้สำหรับคนไทยส่วนใหญ่เชื่อว่าสำหรับความสัมพันธ์ไทยและกัมพูชาในอนาคตอันใกล้ไม่มีทางไว้ใจ รวมไปถึงไม่มีทางญาติดีกันแน่นอน ลักษณะจึงน่าจะออกมาในแบบที่ว่า แม้ว่าไม่ถึงขั้นไม่ต้องเป็นศัตรู แต่จะเป็นแบบต่างคนต่างอยู่ทางใครทางมัน เพราะที่ผ่านมาได้รับรู้ถึงเล่ห์เหลี่ยมในแบบคบไม่ได้ และเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่มีประโยชน์คำพูดของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีที่ยอมรับว่าไทยก็ล้ำแดนกัมพูชาถือว่าเสียหายและไม่น่าจะพูดออกมาแบบนั้น แน่นอนว่าก่อนพูดเขาอาจประเมินว่ามีเจตนาต้องการสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร หลังมีการลงนามในข้อตกลงที่ปูทางไปสู่สันติภาพเอาไว้แล้ว และมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยาน หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น มีผลต่อการเจรจาการค้าที่สหรัฐจะผ่อนปรนให้เรามากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า อย่างไรก็ดีคำพูดแบบนี้เหมือนกับยอมรับว่าเราล้ำแดน ทำให้การเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชาในเรื่องเขตแดนนับจากนี้จะทำให้ฝ่ายไทยเสียเปรียบ เพราะจากเดิมที่เราเคยยืนยันว่าไม่มีพื้นที่ทับซ้อน มีแต่พื้นที่ของไทยที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามอ้างมาตลอด เหมือนกับกรณีบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วเป็นต้น พื้นที่ดังกล่าวก็ต้องถือว่าฝ่ายกัมพูชาอ้างสิทธิ์มาตลอดเหมือนกัน ทั้งที่เป็นแผ่นดินไทยชัดเจนแม้ว่าล่าสุดนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลจะยืนยันว่าเขามีความเชี่ยวชาญในการเจรจาตั้งแต่อยู่ภาคธุรกิจเอกชน และจะไม่ยอมให้มีการเสียเปรียบฝ่ายกัมพูชาก็ตาม แต่การพูดที่ผ่านมากรณีไทยล้ำแดนย่อมทำให้เกิดความเสียหาย และทำให้ไทยเสียเปรียบอย่างชัดเจน และหากว่าไปแล้วด้วยคำพูดดังกล่าวยังทำให้ไทยต้องเสียดินแดนได้ชัดเจน มากกว่ากรณีคลิปเสียงของอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรกับนายฮุนเซนของกัมพูชาก่อนหน้านี้เสียอีก เพราะเท่ากับว่าเรายอมรับเสียดินแดนให้กับฝ่ายตรงข้ามไปแล้ว ดังนั้นแม้ว่าในที่สุดนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีจะออกมาขอโทษ และพยายามกลบเกลื่อนว่าเป็นการพูดเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์หรือพื้นที่ทับซ้อนก็ตาม แต่ถือว่าความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วเพราะเหมือนกับว่ายอมยกดินแดนให้เขาไปแล้ว ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งมันก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่น่าไว้ใจทั้งในเรื่องความคิดและความสามารถพอจะพึ่งพาได้หรือเปล่า ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวเด่นประเด็นดัง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวเด่นประเด็นดังจากนกสยามข่าวครับ